พระครูเราสวดมนต์ อ้อม
แต่ว่าพูดถึงมันก็ได้บรรยากาศเหมือนกัน
สถูป ภูขาว
เพราะว่า ถ้าสว่างโลกก็เหมือนกับเรามาแบบ นี่จะมาแบบจะเหมือนกับมาแต่เช้า
ครับ
เห็นอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่ามันชื่อว่าจั่งใด ดอกชบา นั่นไหมคะ อ๋อบัวสวรรค์บัวสวรรค์ เดี๋ยวเห็นอยู่อยู่บ่รู้ว่ามันชื่อหยัง สวรรค์ดอกบัว คุณยายไม่มา
ถ่ายแต่ปังก่อนแล้วคะ
ค่ะ
แต่ปังก่อนนางเอก
บัวดิน กำลังบาน
ดอกลั่นทมร่วงเลยมาปังแต่ปังก่อนเนี่ย
ฉันจะทำร่วงนะแกก็ถ่าย
เอาไหมเนี่ย จ่อง เออ
ราชาวดี ไม่ตั้งใจทำด้วยยังไง
ไม่เป็นไรครับ
แต่ว่าเห็นยอด เอายอดเอายอด
ยอดแต่ว่ามันมืดไง ยายไปไหนไม่เห็นยายกลับมาเลย ต้องยืนตรงนี้
มาละ
มีเวลาจ่ายไทยนี่จะมองเห็นยอดนะ
มากล้องครับ บอกปุ้ง จะถ่ายอะไรมั้งนั่งถ่ายคนเดียวนั่ง ไปลงยูทูบไปเด้อครูกลุ่มสาระสังคม
อืม
มาวัดถ้ำกองเพล มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวครับ
มาทำกองเพล
ครับวัดถ้ำกองเพล อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ครับ thank you
โอ้ยสั่งโดมเงินโอ้ยเอามาจากสารพัดพิษแล้วโดม ไม่ที่หมายถึงม.3 ม.6ที่ว่าจะบริจาคยังไม่มีใครเขียนออก
มันใจเนี่ย
บริจาคตอนเช้าเราก็ไปทำ
เว้ยใจก็แม่
ใครไปจ้างตีใหญ่มานี่
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่มันยังนี่มันยัง
ถ่ายแล้วนะ
มันยังนี่
พวกเจ้านั่นแหละ
ส่องเลยส่องเลย
พวกเจ้าอะไรม.3 ลูก
วันนี้ก็ คณะครูโรงเรียนโนนสูง
มันขึ้นม.4มัน
สังคมศึกษานะครับ
ก็นั่นแหละ
หลายๆท่านนะครับ คนสวยคนหนุ่มครับวันนี้ก็มาทำบุญครับเพื่อความสำราญใจสบายใจวันนี้วันอาสาฬหบูชาครับ
ความสบายใจสบายใจ
วันเพ็ญเดือน
แล้วคืนนี้ก็จะไปเที่ยวค่ะ
15 วันเพ็ญเดือน
เดือน15อะไรมันจะมี
วันเพ็ญเดือน
15
8ขึ้น15ค่ำนะครับ
เราเป็นมาร
เพราะนั้นก็
เราเป็นอาสาฬหบูชา
วันนี้เรามาเอาบุญครับอิ่มอกอิ่มใจนะครับทำจิตใจให้ว่างเปล่ามีความ อิ่มเอิบใจเราก็จะมีบุญนะครับ ไม่ต้องไปสรรสร้างอะไรเอาแค่ความพอเพียงพออยู่พอกินเราก็มีความสุขอยู่แล้วนะครับตอนนี้คณะครูโรงเรียนเราก็ดูครับหล่อสวยหน้าตาอิ่มเอิบนะครับทั้งหวานทั้งสวยนะครับคนที่หน้าดำก็เครียดก็หน้าขาวไปหมดครับทาแป้งตลอดเช้ายันเย็น ทุกคนคนผอมก็อ้วนครับคนอ้วนก็ผอมครับตอนนี้ก็มีการชักภาพนะครับโอเคครับ ขอให้คณะครูเราก็มีความสุขอย่างนี้ตลอดไปนะครับเป็นร่มโพร่มไทรของนักเรียนนะครับขอบคุณครับ